จะเป็น Wireless Charger โมเดล 2023 ขาดไม่ได้เลย อุปกรณ์ติดตั้งที่มีมาให้นะฮะ เป็น Wireless Charger เปิดลงเบาๆ ยกขึ้นก็เบาเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันช่วยดึงขึ้นไปด้วยนะครับผม และแน่นอนครับ โช้คผ่อนแรงฝากระโปรงหน้าผมแถมฟรีให้ลูกค้าทุกคันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับคารมครับมิตซูรุ่งเจริญสุขุมวิทครับกลับมาอีกแล้วครับกับมิตซูบิชิไทรทัน Super Back นะครับคันนี้อยู่ข้างหลังผมนี่เอง เป็นรุ่น GT ระบบเกียร์ออโต้ครับราคา 956,000 บาทครับสีขาวเพิ่ม 10,000 บาทนะครับคันนี้แต่งออฟโรดสวยๆ ในแนวของ Super Back ครับไม่ได้แต่ง Super Back แล้วก็ไม่ได้รีวิว Super Back นานแล้วนะครับผมคันนี้สวยๆเลยรถของคุณธนวัฒน์ครับอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับรีวิวเสร็จแล้วก็ต้องไปส่งคุณธนวัฒน์นั่นเองนะครับคันนี้แต่ง Super Back ยังไงสวยขนาดไหน ผมพาไปดูครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับผมว่าไทรทัน Super Back คันนี้ผมใส่อะไรให้บ้าง ฝากระโปรงดำเงาจากโรงงานนะครับใส่ให้เป็นตัวหนังสือไทรทันสปอร์ตสีโครเมียม ให้ตัดกันกับฝากระโปรง เพื่อให้รถเด่นชัดและดูสวยขึ้นนั่นเองนะครับให้เข้ากันกับโลโก้มิตซูบิชิตรงนี้นะฮะและก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นดำเงามาจากโรงงานโมเดล 2023 กระจังหน้าเป็นดำเงามาจากโรงงานนะครับตัดกันกับครอบไฟหน้านะครับที่เป็นสีดำด้านไม่ใช่ดำเงานะครอบไฟหน้าเป็นดำด้าน พร้อมเส้นตัดสีแดงนะครับแล้วมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับเป็น USE for New Titan เพิ่มให้ชิ้นงานเนี่ยมีความพรีเมียมในตัวชิ้นงานนั่นเองนะครับและก็ยังมีครอบตัว C นะครับจากโรงงานเนี่ยจะเป็นโครเมียม ผมครอบตัว C ดำเงาให้เพราะว่าให้มันเป็นชุดสีดำนั่นเองนะครับเป็นงานครอบลูกค้าสามารถแกะออกได้ถ้าเบื่อนะครับผมไม่เสียชิ้นงานที่เป็นข้างในหรือชิ้นงานที่มาจากโรงงานนั่นเองนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับเป็นชายสเกิร์ตชิ้นหน้า RBS นะครับเป็นสีดำเงาล้วน หูสีดำด้วยนะครับแล้วก็ยังมีไฟ LED อยู่ข้างล่างด้วยเป็นไฟ daylight นะครับสตาร์ทเครื่องไฟจะติดทันทีเลยนั่นหมายความว่ารถคันนี้มี daylight อยู่ 2 ส่วนนะครับ daylight อยู่ด้านล่างที่เป็นชุดแต่ง RBS นะครับแล้วก็จะมี daylight อยู่ตรงนี้ด้วยที่มาจากโรงงานนั่นเองนะครับคันนี้ดำหมดเลย ผมเลยใส่โลโก้ฝากระโปรงเนี่ยให้มันตัดนิดนึงเพื่อจะได้ไม่ดูดำเกินไปนะครับคันนี้เลยดูสวยหรูมีความพรีเมียมครับเดี๋ยวผมพาดูด้านข้างว่าสวยหรูพรีเมียมขนาดไหนไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันที่ด้านข้างนะครับว่าผมใส่อะไรให้กับเจ้า Super Back คันนี้บ้างนะครับคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดโครเมียมครับตัวนี้เป็นสีดำด้าน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นสีดำด้านหรือสีดำเงา ผมมีแบบไม่มีหมุดด้วยนะ ถ้าเป็นแบบไม่มีหมุดเนี่ยขนาด 6 นิ้วเนี่ยก็จะทำให้รถดูมีความหรูมากขึ้น มีความเป็นออฟโรดนิดนึง ความเรียบหรูในเมืองด้วยนิดนึง แต่คันนี้ลูกค้าเน้นขอเป็นออฟโรดเลยจัดออฟโรดให้ครับผม แม็กลายมาเวลนะฮะตัวนี้เป็นคลิปเงินมีคลิปแดงคลิปเงินด้วยนะครับผมยาง Monster AT3 นะครับขนาดยาง 265 60 R18 นะครับเป็นยาง AT ยาง all terrain นะครับมีดอกใหญ่ๆ วิ่งทางเรียบได้ ตะกุยขึ้นเขาก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีตัวนี้ครับกระจกมองข้างที่เป็นสีดำจากโรงงานโมเดล 2023 กระจกมองข้างเป็นสีดำจากโรงงานนั่นเองนะฮะคิ้วกันศาสตร์แบบ 3D ครับมีมุมเว้ามุมโค้งสวยเหนียวโดนแดดโดนฝนไม่เปราะไม่ล่อนแล้วก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีราวหลังคาด้านบนนะครับเพิ่มความ ออฟโรดให้กับรถนะครับให้รถดูมีความสูงขึ้น และดูทะมักทะแมงขึ้นนั่นเองในตัวรถนะฮะแล้วก็ยังมีเบ้ารองมือเปิดที่เป็นสีดำด้าน ครอบไฟหน้าดำด้าน เบ้ารองมือเปิดก็ต้องดำด้านเช่นกันนะครับพร้อมตัวหนังสือสีแดงตรงนี้ครับ USE for New Triton เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนั่นเองนะครับตัวบันไดเนี่ยจะเป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคันนี้ Super Black เน้นดำไม่ว่าจะเป็นดำด้านหรือดำเงาก็เข้ากันและก็สวยด้วยเช่นกันนะครับกระเถิบมาด้านหลังนิดนึงนะครับครอบไฟหน้าดำด้านครอบเบ้ารองมือเปิดดำด้านแน่นอนครับครอบฝาถังน้ำมันก็ต้องเป็นดำด้านเช่นกันนะครับพร้อมเส้นตัดสีแดง USE for New Triton มีให้เช่นกันครับเพิ่มความพรีเมียมให้กับชิ้นงานและรถสวยดูดีสมกับคำว่า Super Black นั่นเองครับไปดูด้านหลังว่ามีอะไรกันบ้างครับ และด้านหลังนะครับของ Triton Super Black คันนี้นะครับแน่นอน roll bar Outlander แบบเหล็กแขนยาวใช้งานได้จริงนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 4 ให้ตรงนู้นด้วยนะครับดวงที่1นะฮะดวงที่ 2 ดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้ และดวงที่ 4 มาในชุดแต่งของ Outlander นั่นเองนะครับไฟเบรก 4 ดวง คันข้างหลังขับมานี่เราเบรกตอนกลางคืนนี่เบรกหูตาแตกเลยครับเพราะว่าไฟเบรกเราเยอะมากปลอดภัยนะครับขับกลางคืนไฟเบรกเยอะๆปลอดภัยครับแล้วก็ยังมีนี่ฮะโช้คผ่อนแรงฝากระบะท้ายนี่แบบนี้เลยโมเดล 2023 ต้องมีนะครับเป็นโช้คผ่อนแรงผู้หญิงเปิดได้ผู้ชายก็เปิดได้เช่นกันครับช่วยผ่อนแรงขณะเรายกขึ้นนี่ก็เบานะครับไม่ใช่ว่ายกขึ้นจะหนักเปิดลงเบาๆยกขึ้นก็เบาเช่นกันนะครับเพราะว่ามันช่วยดึงขึ้นไปด้วยนะครับผมตัวนี้มีเฉพาะในโมเดล 2023 นะครับมีทั้งแคปยกสูงและ4ประตูยกสูงครับผมพาดูภายในว่ามีอะไรกันบ้างครับ มาดูกันที่ด้านในนะครับกว้างขวางสะดวกสบายตามสไตล์ของ Mitsubishi Triton นั่นเองนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยปุ่มปรับเสียงเปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยนะครับสามารถเปิดกล้องหน้ากล้องหลังและกล้องรอบคันได้ในพวงมาลัยเลยนะครับผมฝั่งซ้ายมือนะฝั่งขวามือเป็นปุ่มล็อกคันเร่งนะครับหรือที่เรียกกันว่า cruise control นั่นเองสามารถล็อกคันเร่งเมื่อเราเดินทางไกลเมื่อยล้าเนี่ยไม่อยากเหยียบคันเร่งใช่ไหมรถมันก็จะไม่วิ่งแต่ถ้าเกิดเราใช้ cruise control เนี่ยเราสามารถเอาเท้าออกจากคันเร่งได้ก็คือเปลี่ยนคันเร่งมาไว้ที่มือได้นั่นเองนะครับต้องการเร่งก็ดันขึ้นต้องการลดความเร็วก็กดลงนั่นเองนะครับสะดวกสบายมากแล้วก็ปลอดภัยด้วยกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวนี้นะครับหน้าจอเป็น Android Auto CarPlay Apple CarPlay นะครับโชว์สถานะ GPS เนี่ยระบบนำทางเนี่ยจากโทรศัพท์มือถือขึ้นมาที่หน้าจอได้เลยนะฮะตัวนี้สะดวกสบายมากถ้าใช้ iOS เนี่ยหรือ iPhone เนี่ยเสียบขึ้นมาได้เลย Android ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับเข้าเกียร์ถอยกล้องรอบคันโชว์ที่หน้าจอกล้องซ้ายมือโชว์กล้องหน้ากล้องหลังโชว์ให้เช่นกันนะครับสะดวกสบายพร้อมความปลอดภัยให้แน่นอนนะครับแล้วก็ได้ขยับมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นระบบ Air Auto นะครับกดปุ่มเดียวเย็นทันใจสบายแน่นอนนะครับผมแล้วก็ยังมีกล้องหน้าที่ผมแถมให้นะกล้องหน้าเนี่ยสามารถใช้ลดเบี้ยประกันปีที่ 2 ได้ด้วยนะครับลองคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ขายประกันดูประกันปีที่ 2 ถ้ารถมีกล้องหน้าลดเบี้ยประกันได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขยับลงมาด้านล่างนะครับจะเป็น Wireless Charger โมเดล 2023 ขาดไม่ได้เลย อุปกรณ์ติดตั้งที่มีมาให้นะฮะเป็น Wireless Charger หยิบโทรศัพท์มือถือมาวางก็สามารถชาร์จแบตได้เลยเช่นกันนะครับผมความสะดวกสบายมีที่นี่ครับ Mitsubishi Triton ครับผม และมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ 2.4 Mild Clean Diesel 181 แรงม้านะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งบล็อก อลูมิเนียมช่วยระบายความร้อนได้ดี น้ำหนักเบาไม่ให้เปลืองน้ำมันนั่นเองนะครับ อลูมิเนียมไม่เป็นสนิมนะทำให้เครื่องยนต์เราทนไปกว่าเดิมนะครับ และแน่นอนครับโช้คผ่อนแรงฝากระโปรงหน้าผมแถมฟรีให้ลูกค้าทุกคันนะครับ คุณผู้หญิงสามารถเปิดฝากระโปรงได้เบาๆสบายๆ คุณผู้ชายก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับ เพียงแค่ยกขึ้นไปแล้วก็กดลงมาแบบนี้ ได้ง่าย ๆ สะดวกสบายครับผม และท่านใดนะครับที่อยากได้รถ Mitsubishi Triton งานแต่งออฟโรดแบบนี้นะครับบริการขายและส่งให้ทั่วประเทศนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมได้ 093 414 5514 นะครับผมเซลล์คารมยินดีบริการทุกท่านทั่วประเทศครับเบอร์ผมจะขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับท่านใดจดไม่ทันแคปภาพไว้ก่อน แล้วค่อยโทรหาผมนะครับรับประกันชิ้นงานทุกชิ้นนะครับมีประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองทุกชิ้นนะฮะแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดตามผมทาง YouTube นะครับพิมพ์ Mitsubishi เซลล์คารมทาง YouTube นะครับเป็นภาษาไทยและก็พิมพ์ Mitsubishi เซลล์คารมทาง Facebook เป็นภาษาไทยนะครับก็จะพบเจอผมรีวิว Mitsubishi Triton Off-Road รุ่นอื่นๆ คันอื่นๆ มีทั้ง 4 ประตูเตี้ยที่เป็นชุดแต่ง S Sporty สายซิ่งนะครับแคปเตี้ยก็มี หรือไม่ว่าจะเป็น Xpander หรือรุ่นอื่นๆของ Mitsubishi ก็มีเช่นกันนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะครับนึกถึงรถยนต์นึกถึงเซลล์คารมครับสวัสดีครับ